สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการ รีวิวสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตครับของ Galaxy Note แปด นะครับผม จาก lovephonshop นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ Note แปด รุ่นนี้ถอดง่ายนะครับ ถอดไม่ยาก ครับขั้นแรกก็ปิดเครื่องก่อน เออปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ไปสองนะครับก็ เปิดหลังครับเปิดหลังโดยใช้ คลิกเนี่ยนะครับถอดปากกาก่อน ก่อนถอดหลังก็แนะนำให้ถอดซิมถอดเมมออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ปิ๊กหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่ค่อนข้างแข็งนิดนึงบางประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลนะครับสอดเข้าไป แล้วก็งัดขึ้นมา ตามนี้เลยนะครับผมค่อยๆเลาะไปนะครับเรื่อยๆจนครบ ครบรอบตัวเครื่องนะครับ แป๊บ ใจเย็นนะครับเวลาเลาะก็ค่อยๆ อ่านี่ฝาออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ถอดแบตเตอรี่ครับ ก่อนถอดนั้นนะครับแนะนำให้ถอดขั้วแบตก่อนนะครับขั้วแบตอยู่ตรงไหน ขั้วแบตอยู่ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ ให้เราถอดขั้วแบตออกก่อน นี่ครับ งัดออกมาเลยก็ได้ งัดออกมาเลย มันไม่มีน็อตนะครับแค่ประกบลงไปเฉยๆ เนี่ยออกมาแล้วอ่า พอถอดขั้วแบตนะครับเสร็จแล้วก็ถอดน็อตนะครับ น็อตก็จะมีหนึ่งตัวสองตัวสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดตัวนะครับถอดออกมาเลย อันนี้นะครับตัวที่หนึ่ง นี่นะครับตัวที่สอง นี่นะครับตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หกนะครับ ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปดนะครับแล้วก็ถอดออกมาเลยนี่ครับ แล้วก็เวลาถอดเสร็จแล้วเราก็เอาแบตก้อนใหม่ประกบลงไปเหมือนเดิมนะครับเนี่ยประกบลงไปเลย ครับแล้วก็ไขน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม ไขพอตึงมือนะครับไม่จำเป็นต้องไขแน่นมากนะครับ ลงเกลียวตึงมือก็พอแล้วครับ ตั้งแต่ถอดมาผมว่ารุ่นนี้ถอดง่ายสุดแล้วนะครับ ปึ๊บ ครับ ครับต่อมาก็ใส่แบตใส่ที่ขั้วแบตกดลงไปนะครับ ครับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ฝาหลังลงไปเหมือนเดิม ฝาหลังก็กดไล่ไปเลยครับ นะครับค่อยๆไล่นะครับค่อยๆกด กดไปจนครบหนึ่งรอบพอดีนะครับ กดไปเรื่อยๆครับ ครับเท่านี้ก็เรียบร้อย เรามาเปิดเครื่องดู อ่าครับ เรียบร้อยนะครับผมวิธีการเปลี่ยน batt Samsung Galaxy Note แปด นะครับ ของผมในครั้งนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามการชมรีวิววิธีการถอดเปลี่ยนแบตครั้งนี้ครับถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในเว็บเรานะครับ lovephoneshop นะครับผมหรือติดต่อไปทาง Facebook ทาง ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ lovephoneshop นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ